อ่ะมาถึงเชียงใหม่ออฟโรดแล้วเห็นรถจอดผมก็ต้องถามนะครับคันนี้รูบิคอนทำอะไรครับ
คันนี้เหรอครับคันนี้มีช่วงล่างโอแมนอีมู
ครับ ช่วงล่างโอแมนนะครับมีอะไรบ้างโช้ค 4
ครับ มีช่วงล่าง สี่ต้นแค่นั้นเลย
ครับ
ครับยังไม่ได้ขยับอะไรเยอะยังไม่อยากเขายังไม่อยากขยับความสูงยังเป็นเดิมอยู่
สปริ งก็ไม่เปลี่ยน อ๋ออ้าวแล้วโช้คเดิมเนี่ยมันไม่โอเคเหรอเขาถึงมาเปลี่ยน
ย้วยค่อนข้างจะย้วยเขาดีไซน์มานิ่มไว้ปีนภูเขาปีนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เราก็มาใส่โอแมนอีมู firm ขึ้น ครับ
พูดง่ายๆจบด้วยโช้ค4ต้น
สี่ต้นอยู่
เป็นสเปคไหนของโอแมนนะ
Nitro Charger Sport
ครับ
ครับ
เป็นยังไงสเปคตัวนี้มีแก๊ส
เป็นแก๊สครับตัวนี้เป็นแก๊ส
ครับ
Nitro Charger แล้วก็มีอัพเปลี่ยนยาง
เปลี่ยนยางเป็น
ครับ เป็น KO3 285 70 17
ขับใหญ่ขึ้นไหม
ใหญ่ขึ้นหน่อยหนึ่งใหญ่ขึ้นเบอร์หนึ่ง
ใหญ่ขึ้นหน่อยนึงนะครับแต่ซุ้มล้อเขาใหญ่อยู่แล้ว
ครับ สำหรับเขาใหญ่มากจริงๆเนี่ย
นะครับ
เขาอาจจะใส่ได้ถึง35นิ้วเลยแต่ต้องขยับความสูงนิดนึง
ผมว่าไซส์นี้ก็กำลังสวย
ไซส์นี้กำลังสวย
นะครับรถก็ไม่ยักษ์ใหญ่มากเกินไป
ครับ
นะครับเราไม่ต้องขยับความสูงของช่วงล่าง
ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหม
ครับลูกค้ายังอยากได้แบบเดิมๆเตี้ยๆอยู่ครับแล้วก็ล้อแมตตอนอันนี้มีเปลี่ยนล้อ
ครับ อ๋อเปลี่ยนแม็กด้วย
ใช่ครับล้อเป็นล้ออเมริกาเหมือนกัน
นะครับผม
ครับ
285 70 R17 คันนี้
ใช่ครับ
วางงานค่อนข้างที่จะก็ดูคลีนนะครับตัวนี้นะเอาละคันนี้เดี๋ยวนี่ อันนี้เป็นอะไรที่ ใช่ไหมผมกำลังนำเสนอไม่อยากให้เห็นป้ายทะเบียนเขา นะ เขาเปลี่ยน5เส้น
ห้าเส้น
5 เส้น
ห้าเส้นแล้วพร้อมยางทั้งยางทั้งล้อนะครับห้าเส้น
พร้อมยาง 5 เส้นผมกำลังจะบอกว่าเขาทำถูกมากนะครับเพราะเวลายางมันแตกขึ้นมาเนี่ยเวลาไปคาราวานต่างประเทศกับผมเนี่ย ไอ้ล้ออะไหล่มันล้อเล็กๆเนี่ยมันจะมีปัญหาทุกทีเลย
ครับ
นะครับแล้ว สมมติเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เท่ากันอะ
เสร็จเลย
วิ่งห้อยอะได้ไหม
ไม่ดี
ฮะ
ไม่ดีแน่
สัก500 โล ไม่
ผมว่ามีสึกหรออ่ะผมว่าระบบช่วงล่างมีสึกหรอ
ไฟจะโชว์ไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมเล่าเรื่องผมให้ฟัง
เอามามุมนี้แสงมาทางนี้ครับ
เคยทำรถไปคันหนึ่ง
ครับ
ด้วยความที่ เราก็ยังไม่เก่งต้องเรียนตรงๆเลยรู้เท่าไม่ถึงการ
ณตอนอดีตการ
อดีต ครับเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อ full time เราใส่ยางหน้าถูกเบอร์ยางหลังเนี่ยด้วยความที่เรายังไม่ได้ชำนาญเราใส่ผิดสเปคไปแค่หนึ่งซีรีส์ ขับไปเนี่ยไม่มีปัญหาเลย100 กิโลแรก พอ200 กิโลเท่านั้นแหละ เสียงเฟืองเสียงเกียร์อันนี้เป็นรถยุโรปราคาแพงด้วย
โอ้โหถ้าลงเฟืองลงเกียร์นี่งานงอกเนาะ
ครับมาหมดเลย
ครับ
คืดคลัดคืดคลัดเอาละทำไงทีนี้ไปไล่ดูเอาผิดไปหนึ่งเบอร์ รีบใส่รถสไลด์ กลับมา
ครับ
ยังดีที่ รู้ตัวก่อน
ครับ
ถ้าไม่รู้ตัวเสียหายกันเยอะอันนี้เป็นประสบการณ์เลยครับอันนี้ ครับ
ก็ เวลายางอะไหล่เนี่ยทุกคนจะคิดอีกว่าเฮ้ยแต่งล้อเนี่ย4ล้อหล่อละ
ครับ
พอโดนตะปู
ครับ
นะครับจุดเปลี่ยนได้เขาก็จะเปลี่ยนแค่สมมติอยู่เมืองไทยมันก็มีปัญหาเนาะเดี๋ยวอู่หน้าก็มีละหรือไม่ก็รถสไลด์ก็มีละ
มีปัญหา ครับมีละ ครับ
ไปอยู่เมืองจีนนะผมจะบอกให้ วันนี้วิ่ง500โลสมมติ
ครับ
หรือ600โล ยางเกิดโดนตะปูเอายางอะไหล่โอเคปะได้โดนตะปูเขาจะบอกแทงหนอนได้อะไรก็ได้โอเคเกิดมันโทษทีเหอะ
ครับ
มันเจอแบบชนิดที่ว่าแก้ม
ครับ
จนชนิดว่า ยางเสียหายละ
ครับ
เจอปั๊ม เจอร้านยางอาจจะไม่เจอยาง
ใช่
<laughs> ไม่มีขาย
มันอาจจะวิ่งได้อะแต่การสึกหรอของรถอะมันคงจะเยอะมากกว่าปกติเพราะว่า
อ่า อ่า
diameter มันไม่เท่ากันอะมันหมุนไม่เท่ากัน
ครับ
มันก็ต้องเจอปัญหาแน่
อ่ะพี่แบงค์กำลังจะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับแค่ยางอย่างเดียวมันอาจจะเฟืองด้วยใช่ไหมครับเกียร์ด้วยโอ้โหคราวนี้งานงอกเลยนะ
ๆใช่ ใช่ แล้วระบบอิเล็กทรอนิกส์มันเยอะอะบก
อ่า
หมายความว่ามันจับสมมุติเอาง่ายๆเลยก็ได้
ครับ
เอารถที่มันมีแบบตัวเตือนลมยาง
อืม
ฝั่งเนี่ยมันไม่เท่ากันอ่ะฝั่งนี้มันเล็กกว่าฝั่งนี้มันใหญ่กว่า
อืม อืม
มันก็ต้องร้องแน่ๆว่า
ครับ
pressure ไม่เท่าอ่ะเพราะมันหมุนไม่เท่ากันเพราะมันจับที่บางคันก็จับปีกนกบางคันก็จับที่เซ็นเซอร์แล้วแต่
ครับ อืม ครับ
ครับแนะนำเปลี่ยนให้ไปเลยอันนี้
ก็คือถ้าคุณอยากจะคิดเล่นแม็ก
ครับ
5วงเลย
ห้าวงเลย
5วงให้เหมือนกัน
ให้เหมือนกัน
นะครับเวลาใช้ทดแทน
ครับในกรณีรถเที่ยวต่างประเทศนะแต่ถ้ารถในไทยแล้วแต่พี่ๆเลย
ก็ แล้วแต่ตัดสินใจแต่ผมก็เห็นบางคนก็ตัดสินใจเปลี่ยน5เส้นนะอย่างแท้ง300เนี่ยบางคนเขาก็ผมดูจากภาพในอินเทอร์เน็ตนะเขาก็เปลี่ยน5เส้นเวลาเขามีปัญหาวิ่งอย่าลืมนะเทศกาล
ครับแล้วแต่พี่ๆเลย ครับ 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 โอ้
ขับทางไกลอู่ปิดร้านยางปิดนะ
ครับ ใช่
เราวิ่งไปคราวนี้ไม่สนุกละนะครับก็แนะนำนะครับถ้าใครเปลี่ยนอย่างนี้ผมว่าคันนี้เขาทำถูกต้องนะคนเชียงใหม่พวกนี้
ครับ คนเชียงใหม่
นะครับเขาทำถูกต้องเนี่ยยางเราเนี่ย
ครับ
นะครับอย่างน้อยก็จะได้รู้ด้วยว่าแขวนได้ไม่ได้นะครับบางทีเอายางเก่า
ครับ
ที่มีที่เป็นยางใหม่เนี่ยโทษทีเป็นแม็กใหม่ตัวนี้มาแขวน ใส่ไม่ได้ก็มี
ใช่ครับ
เพราะอะไรครับระยะที่เสียบกับขันน็อตไม่ได้กัน
ใช่ ใช่
ออฟเซ็ตความกว้างใช่ไหม
ครับใช่
นะฮะ
ก็คันนี้ก็เจอตอนแรกใส่ไม่ได้ต้องเปลี่ยนกันชน
นะ อ๋อเหรอ
ARB ใส่ได้เลย
สรุป
ครับ
มันติดกันชน
เปลี่ยนกันชน
อ๋อนี่ไงมันลงมานี่ใช่ไหม
ครับ ใช่
พอทำ A ก็เจอ B เลยนะครับสรุปไล่ไปไล่มาเจอตรงนี้อีกนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ไม่งั้นก็ถ้าไปเจองานในนอกก็แล้ว สัมภาระข้างในเต็มเอียด ก็ต้องแบกยางเข้าไปข้างในอีกนะ
ใช่ ใช่ครับ
หนึ่งเส้นเหม็นเหม็น
ไม่สนุกเลยนะ
เหม็นเหม็นด้วย เหม็นเหม็นด้วย
ใช่ ครับ
นะครับ แล้วเวลารถมันมีปัญหาพลิกตีลังกายางเนี่ยมันอาจจะกลิ้งไปกลิ้งมาในห้องโดยสาร
ใช่ ใช่ครับ
โอเคคันนี้สวยกริบเลยนะครับ รูบิคอนนะครับ jeep ฝากงานเชียงใหม่ออฟรถ1979ครับ
ฝากด้วยครับช่วงล่างกับยางเราดูแลได้ครับ
ครับ
ครับผม
สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศ ลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม จีน กินหรูอยู่สบายสไตล์ VIP คาราวาน ร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวาน เช็คตารางการเดินทางได้ที่ Line ID @TMX1972Z.